ภาพนี้เป็นภาพที่
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ผม ถ่าย
เพราะตอนนี้มันทำรถไฟไงไอ้ขุดไอ้นี่อะไรไงหรอมันเข้าไม่ได้
กับหลวงปู่แหวน ประมาณสักต้นเดือนมกราคม 2517 ขณะที่หลวงปู่แหวนหมอสุพจน์ ลุงแก้วเนี่ยทำรูปเหมือนหลวงปู่แหวนเป็นรูปเหมือนใบโพไปให้หลวงปู่แหวนเสก ก็หลวงปู่แหวนก็เชิญไปให้ไปตามหลวงพ่อเสงพุทธาจาโร มาทำพิธีเท ส่วนตัวท่านเนี่ยนั่งบริกรรมผมก็อยู่ในพิธีบริกรรมด้วย ก่อนจะถึงงานเนี่ย ผมบอกหลวงปู่ทิมว่าผมมาที่วัดละหารไร่ไม่ได้เพราะจะต้องขึ้นเหนือ ไปทำพิธีหลวงปู่แหวนเพราะในฐานะที่เป็นบก.หนังสืออภินิหารพระเครื่อง แล้วท่านบอกในฝันเนี่ยนะในฝันชัดเจนมากท่านบอกว่าขึ้นบนยอดดอยอย่าลืมนะเอาของดีบนยอดดอยมาด้วย มาผสมพระสมเด็จที่จะทำอ่ะ ไอ้เรื่องนี้เวลานั่งรถไปจากกรุงเทพเนี่ยทางคณะลุงแก้วเขาจัดรถบัสเล็กๆติดแอร์ไปผมก็เล่าให้ พันตำรวจโท อนุชาทัพสุวรรณพี่อารมณ์ทัพสุวรรณซึ่งไปด้วย คนตำรวจโทอนุชาก็บอกเฮ้ยชินพรพี่รู้แล้วว่ากรงไหนกรงไหนจะไปเอายังไง อันนี้ก็ไปถึงบนดอยก็นอนค้างบนดอยกันในศาลาหนาวมาก ก็ประมาณสัก ตี 5กว่าๆ